เออ อีเหลี่ยมยังไง โบ๊ะจัดไปหกพัน <laughs> ผมบอกแล้ววายสามตัวยังไงโบ๊ะอีกสามพันแปดมา มาอีกหน่อย เออ อีกพันห้าให้มนุษย์แล้วรู้รอดโอเค ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะกับ PNR สองเจ็ด นะทุกคนนะ ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้ววันนี้จะเอาทุนมา หนึ่งพัน บาทนะ แต่จะกด bet สิบเลยนั่นเพื่อนนะกับจองหนึ่งนะ ได้คือได้เลิกคือเลิกไปเลยนั่นเพื่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันจะเป็นยังไงนั่นเพื่อนนะ กด bet ร้อยไปเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้กลุ่มโบนัสไทม์ของผมก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ ลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดไว้นะ จะมีลิงก์เดียวเท่านั้นลิงก์อื่นไม่เกี่ยวนะเพื่อนนะ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะเพื่อนนะ ทั้งที่เล่นทั้งอะไรก็จะอยู่ในนั้นหมดเลยนะโอเคนะเพื่อนนะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนนะ PNR สองเจ็ด Spin นั้นเพื่อนนะ มา พร้อมแล้วนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวไปลุน เอ้ยไปลุน เดี๋ยวไปลุยกันได้เลยนั่นเพื่อนนะ โอเคมา ทุนหนึ่งพันนะ กด bet ร้อยอ่า มา จะเป็นยังไง auto สามสิบลุยเฮ้ยสิบหรือสามสิบดีวะสามสิบเลย ลุย มา จัดไป เผื่อฟุกมันเผื่อฟุกได้นั่นเพื่อนนะ ฟุกได้ก็เลิกเลยอ่ะ เออ มาโอเค อีเขียวหกร้อยมาเพื่อนๆนะ ทุนพันกด bet ร้อย ไม่ <laughs> มีที่ไหนทำนะเพื่อนนะ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เออ ลองเล่นดู คืออาศัยจังหวะแบบแตกนอกนะเพื่อนนะในผมไม่ลุ้นหรอก มันคือหนึ่งพันบาทมันมันก็กดได้แค่สิบสิบครั้งนะเพื่อนนะ ทุนร้อยอ่ะ เฮ้ย bet ร้อยอ่ะ นะ ทุนทุนหนึ่งพันกด bet ร้อยก็ได้แค่สิบครั้งเท่านั้นนะ เราจะไปลุ้นเข้าฟรีมันยาก เราลุ้นแตกนอกดีกว่านั้นเพื่อนนะ โอเคมา ตอนนี้สถานการณ์ก็เหลือหกร้อย <laughs> เออ โอเค ถ้าหมดนี่ผมไม่เติมต่อนะเพื่อนนะ หมดนี้ก็คือหมดเลยไม่เอาต่อนะ ก็มาลุ้นไปพร้อมๆกัน เฮ้ย นี่ไง มา ตัวเดียวเท่านั้น โบะ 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 ไม่มาว่ะ เฮ้ย อืม เพื่อนๆ น่าจะหมดแล้วแหละนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องลุ้นนะเพื่อนผมเห็นละ สองกลมแตกนั่นเพื่อนนะ ลงนั่นเพื่อนนะ bet ร้อยนะ มา เข้าฟรี bet ร้อย ผมว่าแล้ว เออ อย่างนี้ดีวะ มา ถ้ามันจ่ายนะยังไงหมื่นก็แตกนะเพื่อนนะเผื่อสองสามหมื่นเลยนะ bet ร้อยอ่ะ บอกเลย มา ยังไง อืม โห เออ อีเหลี่ยมยังไง โบ๊ะจัดไปหกพัน <laughs> ผมบอกแล้ววายสามตัวยังไงโบ๊ะอีกสามพันแปดมา มาอีกหน่อย เออ อีกพันห้าให้มนุษย์แล้วรู้รอด โอ้โห เกือบเข้าฟรีในฟรี จัดไปเพื่อนผมบอกแล้ว รอลุ้น นอกเท่านั้น แต่แม่งมันเข้าฟรีให้แล้วเป็นยังไง เพื่อนๆ เป็นยังไง โอ้โห ทองเต็มหน้าไม่แตกให้ อือหือ มาห้าหมุนสุดท้าย ยังไงยังไง ยังไง โอเค วายช่องสองต่อ โบ๊ะสองกลมไปดิมา อีจีนแดง ช่องสามไม่ลง โอเคยังได้อยู่ห้าขีดนะวายช่องสองช่องสามโบ๊ะจัดไปอีจีนโอ้โหไม่ถึงนู่น เออมาไหลมาอีกไหลอีกหน่อยไหลคูณสิบไปดิ โอ้โห หมื่นสองเพื่อนๆสุดยอดป่ะ ไอ้เหี้ยโคตรฟุกบอกเลย ทุนพันนะเพื่อนๆนะ เบ็ดร้อยมันกดได้แค่สิบทีนะถ้ามันไม่ได้เลยนะเออแต่นี่มัน เสือกฟุก <laughs> เข้าฟรีใน เข้าฟรีสปิน โอเคยังไงต่อมาจัดเบ็ดสองร้อยต่อเลยเพื่อนอย่าไปรอ ไปเอาตัวสามสิบ อือหือเพื่อน โอเค ยังไงต่อ แหม จัดไปโอ้โหสวยนะ แปดร้อยเลยอ่ะ หืม มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยากมากนะเพื่อนนะ ทุนพันกดเบ็ดร้อยเลยอะ เข้าฟรีให้ก็คิดดูแค่นั้นแหละเออ มา โอเคจีนมาอีกสามร้อยยังไง ไม่มีตัวต่อโอ้โหเขียวช่องสี่ช่องสามไม่มานะ อืมมา เหลืออีกหกร้อยเจ็ดสิบ โบ๊ะแปดร้อยขึ้นคืนวายช่องสองจัดไปไหลไปดิ หืม เหมือนเดิมนะเพื่อนนะอ่าเล่นในโบนัสไทม์ในช่วงเวลาบ่ายเหมือนเดิมนะวันนี้นะ จองสองและจองหนึ่งนะวันนี้ อีแดงต่อยังไง เฮ้ย bet สองร้อยไม่ได้ไม่ค่อยได้เรื่องเท่า bet ร้อยหนึ่งนะ <laughs> คอมโบนอกไม่ค่อยมา เออขออีกหน่อยดิสักสองหมื่นไม่ได้ไง แหมเพื่อน โอ้โห เฮ้ย พอพอพอเพื่อนพอนะผมพอก่อนนะ โอ้โหแม่งตก หมื่น โอเคขึ้นมาแปดร้อยคืน ผมเมื่อกี้หล่นไปเก้าพันเก้านะ มาอีเหลี่ยมต่อยังไง โบ๊ะโอ้ยสวยว่ะ โอ้โหเขียวช่องแรกมาเหอะโอ้โหไม่ลงนั่นเพื่อนนะ เสียดายว่ะ มาเดี๋ยวเอาเอาให้หมดนี่เลยนะอีกสองหมุนเอาให้หมดเลยแล้วกัน นะ เอาให้หมดเลยแล้วกันสามสิบหมุนก็ bet สองร้อยเปรียบเทียบกันเลย โอเคผมเอาผมเอาผมผมเอาแค่นี้นั่นเพื่อนนะเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะเลขสวยนะเลขเก้าโอเค โอเคนั่นเพื่อนนะ ทุนพันนะกำไรเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท เออเอ้ยกำไรแปดพันดิ ทุนพันอ่ะฮะ เมื่อกี้หมื่นแตกนั่นเพื่อนนะ bet ร้อยอ่ะโอ้โหผม ไม่คิดว่ามันจะได้นะแบบมาเล่นแบบขำๆเออแต่มันได้จริงก็เลยโอเคนั่นเพื่อนนะ มาถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนั้นเพื่อนนะ พี เอ็น อาร์ สองเจ็ด Spin นะแล้วก็ใครที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มโบนัสไทม์ของเราเป็นยังไงก็เป็นกลุ่มที่บอกช่วงเวลาบอกเปอร์เซ็นต์เกมที่มันแตกเกมที่มันปังนะ เป็นเอ่อ ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงดึกมีทุกช่วงเวลาแล้วจะคอยมีแล้วจะมีแอดมินคอย ตอบทุกยี่สิบชั่วโมงนั้นเพื่อนสามารถกดเข้าไปพูดไปคุยในกลุ่มได้ไปแชร์ประสบการณ์ในการเล่นเกมได้นั่นเพื่อนนะโอเคเดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวพบกันใหม่นะวันนี้ต้องไปก่อนบ๊ายบาย